สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เราจะมาทำเยลลี่ดอกไม้กันนะคะ มีดอกไม้หลายชนิดเลยนะคะ ที่เราสามารถนำมารับประทานได้ นอกจากสีสันสวยงามแล้วเรายังนำมาตกแต่งอาหารแล้วก็ตกแต่งขนมของเราได้ด้วยนะคะ และวันนี้เราก็จะทำเยลลี่ดอกไม้กันนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อผงเยลลี่แบบนี้ได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะ และวันนี้เราก็มีรสพีชกับรสเชอร์รี่นะคะ เพื่อนๆต้มน้ำร้อนนะคะ ให้เดือดเลยนะคะ แล้วก็ใช้น้ำร้อนหนึ่งถ้วยตวงหรือว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ เทลงไปในชามผสมค่ะ แล้วก็ผสมผงเยลลี่ลงไปแบบนี้นะคะ คนจนน้ำตาลละลายนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะพักไว้สักครู่หนึ่งนะคะ ทำแบบเดียวกันนะคะ ทุกรสเลย ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆไม่สามารถที่จะผสมผลไม้ลงไปได้นะคะ คือพวกผลไม้รสเปรี้ยวเช่นกีวีส้มอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้เยลลี่ของเราไม่เซ็ตตัวนะคะ พอเราคนเยลลี่ของเรา ละลายแล้วก็ ปล่อยให้อุ่นสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ให้น้ำร้อนจนเกินไปนะ ก่อนที่เราจะตกแต่งดอกไม้นะคะ เราก็สามารถที่จะใส่เมล็ดเจียหรือว่าเมล็ดแมงลักลงไปด้วยได้นะคะ หลังจากนั้นก็ตกแต่งดอกไม้ตามชอบเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้อาจจะแบบว่าชวนน้องๆเด็กๆมาช่วยกันทำนะคะ เก็บดอกไม้มาทำขนมเนาะ ยิ่งอากาศร้อนๆนะคะ ได้กินขนม แบบนี้นะคะ มันสดชื่นมากเลย ยิ่งตกแต่งด้วยดอกไม้แล้วก็สวยงามนะคะ เป็นอาหาร เป็นอาหารตาด้วยนะคะ เกลี่ยจัดให้สวยงามหลังจากนั้นเราก็จะนำเข้าตู้เย็นในช่องธรรมดานะคะ ไม่ใช่ช่องฟรีซเนาะ ใส่ช่องธรรมดาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ เยลลี่ก็เซ็ตตัวสามารถรับประทานได้แล้วนะคะ ซึ่งการทำเยลลี่นี่ก็คือใช้ขั้นตอน คือขั้นตอนไม่ยุ่งยากแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เราทำตอนเช้าบ่ายๆแล้วก็ เอามาแกะกินได้แล้วนะคะ สวยงามมากเลย เราชอบมากเลยค่ะ วิธีการแกะนะคะของเราก็จะแซะๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คว่ำลงจานเนาะ แล้วก็ค่อยหงายขึ้นมา เพื่อนๆสามารถใช้เป็นพิมพ์พลาสติกก็ได้นะคะ ก็จะได้แกะง่ายหน่อยเนาะ สำหรับแคลอรี่นะคะ แปดสิบ แคลอรี่นะคะ หนึ่งส่วนสี่ ในถ้วยนี้นะคะ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนแล้ว หนึ่งส่วนนั้นก็คือ แปดสิบ แคลอรี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เยลลี่ของเราสามารถทำเป็นเค้กวันเกิดได้ด้วยนะคะ นี่นะคะก็แค่แบบปักเทียนลงไปเนาะ เพราะว่าก็มีบางคนที่ไม่อยากจะรับประทานขนมเค้กเนาะ เพราะว่ามันมีแป้งแล้วก็มีครีมไขมันทรานส์อะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะทำเยลลี่ดอกไม้แบบนี้นะคะ เป็นเค้กวันเกิด ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ มันดึงๆมากเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ก็ตัดออกเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามสไตล์ของรสชาติเยลลี่เนาะ ก็จะมีความหวานความเปรี้ยวของรสผลไม้นะคะ แล้วก็จะมีความแบบเนื้อก็จะนุ่มเด้งกว่าวุ้นเนาะ คือมันจะมีความเหมือนปีโป้ที่เราชอบกินนะคะ ก็จะเด้งดึงประมาณนั้นนะคะ นี่มันหนึบๆมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เป็นกิจกรรมสนุกๆเนาะ แล้วก็นอกจากจะรสชาติอร่อยแล้วก็ยังมีสีสันเป็นอาหารตาด้วยนะคะ สามารถนำไปตกแต่งไอศครีมหรือว่าทำเป็นฟรุตสลัดก็ได้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าลองทำดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพดีนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ Happy Healthy Homey นำมาฝากกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ